สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง X-Men ภาคที่หนึ่ง ศึกมนุษย์พลังเหนือโลก เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์เด็กชายชาวยิวพร้อมครอบครัวที่กำลังถูกทหารนาซีต้อนอยู่พวกมันก็ได้จับแม็กซ์หรือเอริกแยกออกมาจากครอบครัวของเขาที่จับออกมาเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะพวกทหารนาซีเนี่ยพวกมันก็กะจะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ชาวยิวให้สิ้นโลกนั่นเองเอริกพอเห็นและรู้ว่านาซีกำลังจะทำอะไรกับครอบครัวเขาก็เริ่มสติแตกขึ้นมาในทันทีทันใดส่งผลทำให้พลังควบคุมโลหะหรือพลังกายพันธุ์ของเขาเกิดสำแดงฤทธิ์เดชขึ้นมาทว่าเอริกที่กำลังโกรธเกรี้ยวเขาก็ยังไม่ทันได้ใช้พลังของเขาอย่างเต็มที่หรอกนะเพราะเจ้าทหารนาซีคนนี้มันก็ได้ใช้ท้ายปืนเข้าทุบเอริกหมดสติล้มลงไปซะก่อนและก็ต้องบอกเลยนะว่าชีวิตในวัยเด็กของเอริกมันก็เป็นอะไรที่บัดซบเอามากๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวยิวโดนกระทำอย่างป่าเถื่อนในตอนนั้นหล่อหลอมทำให้เอริกเกิดความเครียดแค้นและเอริกเขาก็หมายจะจัดการกดเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้ตกเป็นทาสของเหล่ามิวแทนต์อย่างตนนั้นให้จงได้ และพอเวลาล่วงเลยผ่านไปมาถึงณปัจจุบันตอนนี้ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลหรือกลุ่มมนุษย์พวกเขาจะมีประเด็นกับกลุ่มกลายพันธุ์เข้าให้ซะแล้วเพราะทางภาครัฐหรือมนุษย์เนี่ยพวกเขาก็เป็นกังวลกันไงก็เรื่องมนุษย์กลายพันธุ์มีพลังที่เหนือมนุษย์นั่นแหละพวกเขาก็เลยกลัวว่าเหล่ามิวแทนต์หรือมนุษย์กลายพันธุ์อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงก็มีสิทธิ์เป็นไปได้การอภิปรายในครั้งนี้ตัวแทนมนุษย์เขาก็เลยเสนอให้มนุษย์กลายพันธุ์ออกมาเปิดเผยตัวตนและจะต้องเปิดเผยพลังด้วยว่าคนคนนั้นมีพลังกลายพันธุ์แบบไหนกันบ้างเพราะในปัจจุบันตอนนี้ผู้คนหรือเหล่ามนุษย์ต่างก็เริ่มรับรู้กันแล้วว่ามีมิวแทนต์หรือมนุษย์ที่มีพลังพิเศษปะปนอยู่ในกลุ่มมนุษย์และกำลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าด็อกเตอร์จีนเกรย์หนึ่งใน X-Men รุ่นแรกเธอจะไม่ต่อสู้เพื่อพี่น้องมิวแทนต์ของเธอหรอกนะจีนพยายามต่อสู้เรื่องการเปิดเผยตัวตนของเหล่ามิวแทนต์ไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าไอ้ท่านวุฒิสมาชิกเคลลี่ที่ก็ยังไม่รู้ว่าจีนคือมิวแทนต์เขาก็ยังคงเดินหน้าในเรื่องเรื่องนี้ต่อไปอยู่ดีถามว่าแค่เปิดเผยตัวตนว่าคนคนนั้นคือมิวแทนต์เองมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบก็คือใช่ครับมันแย่มากเพราะอย่าลืมว่ามนุษย์กลายพันธุ์ส่วนใหญ่ก็เคยเป็นมนุษย์ปกติคนธรรมดามาก่อนก่อนจะมีการวิวัฒน์พัฒนาในเซลล์และมักจะถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์เครียดอย่างรุนแรงส่งผลทำให้พลังกลายพันธุ์ในตัวของคนคนนั้นเกิดการปะทุขึ้นพอมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นมนุษย์ที่หวาดกลัวพวกเขาก็จะมองว่ามนุษย์กลายพันธุ์หรือมิวแทนต์พวกนี้เป็นภัยก็เกิดเป็นความกลัวความชิงชังรวมไปถึงการใช้กำลังเพราะงั้นกลุ่มมิวแทนต์ทุกคนก็เลยไม่ถูกยอมรับหรือถูกต้อนรับจากทางสังคมและเกิดเป็นเหตุผลที่ทำให้มิวแทนต์อย่างชาลเซเวียต้องเปิดโรงเรียนสำหรับมิวแทนต์ขึ้นมา และก็ต้องบอกเลยนะว่าสมัยหนุ่มๆทั้งชาวทั้งเอริกหรือฉายาแมกนิโตทั้งสองคนก็เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนนะแต่หลังจากทัศนคติของแต่ละฝ่ายมันไม่ตรงกันพวกเขาก็เลยแยกทางต่างคนต่างเดินดีกว่าก็คือชาวเนี่ยเขายังมีศรัทธาในตัวของมนุษย์อยู่ครับส่วนสำหรับแมกนิโตนี่คือตรงกันข้ามเลยชาวมีเป้าหมายที่จะทำให้มนุษย์กับ mutant อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแต่สำหรับเอริกเขาต้องการจะให้เผ่าพันธุ์มนุษย์มาเป็นทาสรับใช้เผ่าพันธุ์ mutant และถึงแม้มุมมองทัศนคติของสองโคตร mutant มันจะไม่กินเส้นกันแต่ทั้งสองก็ยังคงมีความเคารพในคำว่าเพื่อนให้แก่กันและกันอยู่นี่คือเหตุผลว่าทำไมแมกนิโตถึงไม่ฆ่าชาวทั้งที่ก็รู้ว่าชาวกำลังต่อต้านขัดขวางแผนการของตนแต่ถ้ามันจำเป็นต้องสู้กันจริงๆเนี่ยมันก็ตอบยากนะแน่นอนล่ะแมกนิโตเขามีพลังสามารถควบคุมโลหะได้ทุกชนิดใช่ไหมสามารถบังคับให้โลหะแหลมๆพุ่งเข้าแทงชาวเซเวียได้อย่างสบายๆแต่อย่าลืมว่าพลังกลายพันธุ์หรือพลังจิตของชาวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไก่กาครับชาวสามารถเข้าครอบงำควบคุมจิตใจคนได้หรือแม้แต่สั่งให้ใครก็ตามทำอะไรต่อมิอะไรตามใจของเขาเขาก็สามารถทำได้อ่านจิตใจคนได้ล่วงรู้ความคิดคนได้สั่งให้คนเป็นร้อยหยุดนิ่งหยุดเคลื่อนไหวชาวเขาก็สามารถทำได้อย่าว่าแต่สั่งจิตสั่งใจคนเลยไอเรื่องบังคับควบคุมวัตถุชาวเขาก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันโอ้โห คือมึงก็เทพเกินพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆที่ไม่รู้จัก X-Men อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วชาวเซเวียเขาพิการมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าตรงนี้ขอกักไว้ก่อนก็แล้วกันเอาไว้เล่าในเรื่องต่อไปก็เห็นมันนั่งรถเข็นนี่ถูกป่ะเออคำถามคือถ้า Professor X เขาเทพขนาดนี้แล้วทำไม Professor X ถึงไม่เข้าควบคุมเอริกหรือแมกนิโตมันซะเลยก็อย่างที่ผมเพิ่งบอกไปนั่นแหละทั้งสองยังคงให้เกียรติและเคารพในคำว่าเพื่อนต่อกันและกันอยู่และอีกอย่างเอริกเนี่ยเขาก็มีหมวกที่สามารถป้องกันการถูกควบคุมจากนักธุรจิตด้วยไงเนี่ยใบนี้แหละถ้าสวมหมวกใบนี้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเข้าควบคุมจิตใจของเอริกได้ส่วนทางด้านวูล์ฟเวอรีนหรือโลแกนของเราหลังจากที่เขาสูญเสียความทรงจำไปโลแกนในตอนตอนนี้เขาก็หากินโดยการต่อยมวยกรงเพื่อประทังชีวิตไปนะพูดง่ายๆอยู่ไปวันๆค่ำไหนนอนนั่นเดินทางไปทั่วไปทีบอาจจะมีเรื่องชกต่อยบ้างมีคนมาหาเรื่องนู่นนี่นั่นบ้างแต่ก็ยังไม่เคยมีใครเลยครับที่สามารถสยบโลแกนลงได้เลยแม้แต่คนเดียวแล้วหลังจากนั้นโลแกนเขาก็ได้มาพบกับผู้หญิงคนนี้ที่เธอก็แอบขึ้นรถของโลแกนมาด้วยอันที่จริงแล้วเธอคนนี้เธอก็แอบตามโลแกนมาตั้งแต่ตอนที่โลแกนอยู่บาร์แล้วนะโดยโรกคนนี้เธอก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนกันนี่แหละพอรู้ว่าโลแกนก็เป็น mutant เหมือนกันเธอก็เลยแอบตามมาและหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากโลแกนพูดถึงโรกก่อนหน้านี้จริงๆแล้วโรกเธอก็มีครอบครัวนะเออมีแฟนหนุ่มด้วยส่วนสาเหตุที่โรกเธอหนีออกมาจากบ้านเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าโรกเธอไม่ได้อยากทำร้ายใครโดยที่ตัวของเธอไม่ได้ตั้งใจและควบคุมไม่ได้ด้วยพลังของโรกเนี่ยก็คือเวลาที่โรกไปโดนตัวหรือไปสัมผัสตัวของใครเข้า โรกเธอจะดูดกลืนพลังชีวิตจากคนคนนั้นมาครับและตัวของเธอเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรมันได้ทั้งนั้นกลัวจะเผลอไปสัมผัสเผลอไปทำร้ายคนในครอบครัวที่เป็นมนุษย์โรกเธอก็เลยหนีออกมาจนมาพบกับโลแกนนี่แหละซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่าโลแกนในตอนนี้เขาก็ไม่ใช่คนที่มีจิตใจดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรขนาดนั้นนะยกเว้นกับผู้หญิง แล้วโรกกับโลแกนทั้งสองก็ได้แนะนำตัวพูดคุยถามไถ่กันครับว่าเธอหรือคุณเนี่ยเป็นใครมีพลังอะไรแบบไหนและกำลังจะไปที่ไหนกันแน่ก่อนที่โลแกนจะพาโรสแมรี่ขับรถชนต้นไม้ที่โผล่มาได้ยังไงคนพากย์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันกระทั่งตัวหนังก็ได้มาเฉลยว่าแท้จริงแล้วมันก็เป็นแผนการการจับตัวของเจ้าแมกนีโตนั่นเองสมุนของแมกนีโตเซเบอร์ทูธได้เข้าจัดการเล่นงานโลแกนอย่างหนักหน่วงจนโลแกนเขาสลบลงไปโชคดีครับที่คนของชาวเซเวียกลุ่ม X-Men ได้เข้ามาช่วยเหลือโลแกนกับโรกเอาไว้ได้ทันส่งผลทำให้เจ้ากรงเล็บเสืออย่างเจ้าเซเบอร์ทูธไม่ได้ตัวของโลแกนไปในคราวคราวนี้และพอเซเบอร์ทูธมาแจ้งกับแมกนีโตว่าคนของชาวเซเวียมาชิงตัวมิวแทนต์ตัดหน้าของตนไปแล้วตัวหนังในตอนนี้ก็พยายามจะบอกเป็นนัยๆนะว่าสาเหตุที่แมกนีโตต้องการตัวของโลแกนนั้นมันก็น่าจะเป็นเพราะว่าแมกนีโตต้องการตัวของโลแกนมาร่วมกองทัพกับตนนั่นเองเพราะในตอนนี้แมกนีโตเขาก็กำลังระดมก่อสร้างกองทัพมิวแทนต์เพื่อจะจัดการกับกลุ่มมนุษย์อยู่ถูกไหมได้กรงเล็บเหล็กอย่างเจ้าบูเบอรีนมาเสริมทัพอีกคนกองทัพของแมกนีโตจะต้องน่ากลัวและน่าเกรงขามขึ้นมากหลายเท่าเป็นแน่แต่ในระหว่างที่จีนเกรกำลังตรวจดูว่าโลแกนบาดเจ็บตรงไหนบ้างพลังกลายพันธุ์ของจีนเกรคนนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจและไม่ธรรมดาเลยก็คือ Professor X ทำอะไรได้จีนเกรคนนี้เธอก็สามารถทำได้เหมือนกันมีพลังกลายพันธุ์ในรูปแบบเหมือนกันแต่สำหรับจีนแล้วพลังของเธอยังไม่กล้าแข็งพอเมื่อเทียบกับพลังของศาสตราจารย์ทันทีที่โลแกนรู้สึกตัวเขาก็เข้ารัดคอดร.จีนเกรอย่างรวดเร็วเลยก่อนที่โลแกนจะเตลิดออกมาพร้อมกับเสียงในหัวของใครบางคนที่บอกให้โลแกนเดินไปทางนั้นเดินไปทางนี้ซึ่งไอสถานที่ที่โลแกนกำลังเดินโตไปโตมาตามเสียงอยู่นั้นมันก็คือโรงเรียนมิวแทนเองนะส่วนเสียงคนที่อยู่ในหัวของโลแกนคนนั้นมันก็คือเสียงของศาสตราจารย์เซเวียนี่เองโลแกนที่กำลังงงๆเขาก็พูดถามใหญ่เลยว่าตัวของคุณเป็นใครและตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนชาวเนี่ยเขาก็อธิบายคร่าวๆไปว่าคุณถูกทำร้ายโดยสมุนของแมกนิโตเซเบอร์ทูธคนของผมช่วยคุณเอาไว้พร้อมเด็กสาวและพวกเขาก็พาคุณมาพักรักษาที่นี่ก่อนที่ทีมงาน X-Men รุ่นบุกเบิกจะเข้ามาแนะนำตัวกับทางโลแกนเนี่ยแม่สาวผมขาวนี่ผมโคตรชอบเลยออโรโรมอนโรหรือฉายาสตอมผู้มากับพายุพุ่นแล้ว ส่วนคนนี้ก็สกอตซัมเมอร์หรือฉายาไซครอปมัจจุราชตาแดงผู้น่าเกรงขาม คือต้องบอกงี้ครับเพื่อนๆ เมื่อ สิบห้า ปีก่อนโลแกนเคยช่วยสกอตออกมาจากเกาะทดลอง mutant ด้วยนะ แต่โลแกนในตอนนั้นเขาก็ถูกเจ้าสไตรเกอร์ใช้กระสุนอะดาเมนเทียมลบความทรงจำไปใช่ไหม มันก็เลยทำให้โลแกนที่เคยเจอสกอตมาก่อนจำสกอตไม่ได้ในตอนตอนนี้ ส่วนสกอตก็จำโลแกนไม่ได้เหมือนกันนะ คือมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโลแกนเป็นคนบุกไปช่วยตนและทุกคนออกมาจากเกาะสไตรเกอร์ เพราะในตอนนั้นเจ้าสกอตเขาก็ไม่มีแว่นตาด้วย เออ ก็เลยไม่เคยเห็นหน้าตาของโลแกนคนที่มาช่วยตนสกอตเขาก็เลยไม่รู้จักโลแกน ไม่ต้องสงสัยครับเพื่อนๆ โฆษณาแว่นตาเขาไม่จ้างผม ผมก็เลยปล่อยเลยตามเลย นี่ถ้าเขาจ้างผมนะ ผมจับสกอตใส่แว่นโชว์เลย เออ เป็นพรีเซนเตอร์โปรโมทโดยปริยายไปเลย ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะเนาะ ไซคลอปเนี่ยเขาจะมีพลังดวงตาเลเซอร์พิฆาตใช่ไหม ก็เลยต้องใส่แว่นเพื่อตีกรอบพลังของตัวเองเอาไว้ เพราะถ้าถอดแว่นเมื่อไหร่เนี่ย เนี่ยดูเอาก็จะเป็นแบบเนี้ย หลังจากที่ศาสตราจารย์แนะนำตัวกับโลแกนว่ามีใครเป็นใคร ศาสตราจารย์เขาก็ได้พาโลแกนเดินทัวร์ทั่วรอบโรงเรียนเลยนะ ศาสตราจารย์เล่าว่าสถานที่แห่งนี้เปิดรับ mutant ทุกคนที่ต้องการให้ช่วย รวมถึงเจ้าเดดพูลด้วย เดี๋ยวเรื่องแบบนี้ผมจะหยิบมาเล่าอยู่ เออ น่าสนใจดี มันเป็นทั้งโรงเรียนแล้วก็เป็นทั้งบ้านให้กับ mutant ที่ไม่ได้รับการต้อนรับจากกลุ่มมนุษย์ เมื่อจบหลักสูตรหรือจบการศึกษาที่นี่แล้วทุกคนสามารถออกไปเผชิญโลกกว้างรวมถึงออกไปอยู่ในสังคมกับพวกมนุษย์ได้ หรือถ้าอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปคนคนนั้นก็จะกลายไปเป็นคุณครูหรือ X-Men ผู้ที่จะมาฝึกสอนให้เด็กๆสามารถควบคุมพลังกลายพันธุ์ของเขาต่อไป ตัวอย่างก็มีจีน มีสตอม และก็มีสกอตซัมเมอร์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นศาสตราจารย์เขาก็บอกกับโลแกนว่าโรงเรียนหรือการฝึกสอนเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ฉากบังหน้าเท่านั้น อีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านล่างของโรงเรียนต่างหากล่ะที่มันเป็นของจริง X-Men กลุ่มทีมมหากาฬที่พร้อมจะผดุงความยุติธรรมเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ศาสตราจารย์ได้ขอให้โลแกนพักอยู่ที่นี่ระหว่างที่เขากำลังสืบหาว่าแมกนีโตต้องการตัวของโลแกนไปเพื่ออะไรกันแน่ แถมศาสตราจารย์เขาก็ยังให้สัญญาอีกด้วยนะว่าตนจะใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีช่วยโลแกนปฏิปต่อในสิ่งที่โลแกนสูญเสียกลับคืนมาให้ได้ ส่วนทางด้านท่านวุฒิสมาชิกเคลลี่ผู้ชิงชังมนุษย์กลายพันธุ์ ท่านวุฒิสมาชิกเขาก็โดนมิสทีคคนของแมกนีโตเข้าจัดการเล่นงานจนได้ ก็คือพลังของมิสทีคเนี่ยนางจะสามารถจำแลงแปลงกายเป็นใครก็ได้ครับแมกนีโตมักจะใช้มิสทีคในการแทรกซึมหาข้อมูลหรือแม้แต่การมาชิงตัวของท่านวุฒิสมาชิกก็เป็นแผนการของแมกนีโตแล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่ทุกคนกำลังดูภาพเอ็กซเรย์โครงสร้างกระดูกของโลแกน ทีมงาน X-Men ทุกคนพวกเขาก็ได้รับรู้นะว่าสาเหตุที่กระดูกทุกชิ้นของโลแกนมันเป็นโลหะอะดาเมนเทียมมันก็เป็นเพราะการทดลองลับที่น่าจะทำให้โลแกนสูญเสียความทรงจำไปนั่นเอง ในตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้พื้นเพของโลแกนจริงๆนะ ตรงเนี้ยเป็นการคาดเดาเฉยๆ ไม่พอทุกคนก็ยังรู้อีกด้วยว่าสาเหตุที่โลแกนรอดตายจากการทดลองมาได้เนี่ยมันก็เป็นผลมาจากที่โลแกนเขามี Healing Factor หรือเอาให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ โลแกนสามารถฟื้นฟูและรักษาบาดแผลให้กับตัวเองได้แทบจะทุกชนิด ซึ่งไอตัวยีนกลายพันธุ์ตรงนี้นี่แหละครับที่มันทำให้โลแกนมีอายุที่ยืนยาวแบบไม่ปกติเผลอๆโลแกนอาจจะมีอายุที่เยอะกว่าศาสตราจารย์อีกใครจะไปรู้แล้วหลังจากนั้นพอจีนเกรมาส่งโลแกนที่ห้องก็ดูเหมือนว่าโลแกนคนนี้เขาจะปิ๊งแม่สาวจีนเกรเข้าให้ซะแล้วแต่ปัญหาก็คือตอนนี้จีนเธอก็กำลังคบหากับคุณพี่สกอตอยู่ไงเออมันก็เลยทำให้คุณพี่สกอตเนี่ยไม่ชอบใจที่โลแกนมาเตาะแตะแฟนสาวของตนแบบนี้และแม่งมีการพูดขู่ด้วยนะบอกอยู่ห่างๆแฟนผมเอาไว้เด้ส่วนทางด้านท่านวุฒิสมาชิกถามว่าแมกนิโตจับตัวของเขามาเพื่ออะไรคำตอบก็คือแมกนิโตมีแผนจะเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายมาเป็น mutant เหมือนกันกับตนนั่นเองที่จับเจ้าเคลลี่มาเนี่ยก็เพื่อจะจับมาทำการทดลองนี่แหละเกลียด mutant มากนักใช่ไหมงั้นขอประเดิมจัดไปมึงก่อนเลยเป็นคนแรกและในขณะที่โลแกนกำลังฝันถึงเหตุการณ์อันเลวร้ายหรือในช่วงที่เขากำลังถูกทำการทดลองโรกที่ได้ยินเสียงโลแกนนอนกระสับกระส่ายเธอก็เลยเดินมาดูโลแกนส่งผลทำให้โลแกนที่ตกใจพอตื่นขึ้นมาเผลอทำร้ายร่างกายของโรกโดยไม่ได้ตั้งใจเข้าโชคดีครับที่โรกเธอมีพลังที่สามารถดูดกลืนพลังชีวิตจากอีกฝ่ายหนึ่งได้แทนที่โรกเธอจะตกอยู่ในอันตรายกลายเป็นว่าโลแกนเขาก็ดันกลับเป็นผู้ประสบภัยเข้าให้ซะอย่างนั้นหลังจากที่ทุกคนในที่นี้เห็นและรู้ว่าโรกมีพลังที่อันตรายแค่ไหนแน่นอนโลแกนที่รักษาตัวเองได้เขาก็กลับมาปลอดภัยดีนะแต่ถ้าโลกไปดูดพลังจากคนอื่นที่ไม่มีพลังฟื้นฟูตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะกลับมาเป็นปกติเดิมได้ส่วนทางด้านท่านวุฒิสมาชิกที่ถูกแมกนิโตเปลี่ยนให้เป็น mutant ถึงแม้จะหนีออกมาได้แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ดีร่างกายของท่านวุฒิสมาชิกไม่เชิงว่าเป็นพลังตรงกันข้ามมันกลับเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ยืดหยุ่นได้เออช่างน่าเวทนาจริงๆสแตนลีย์กับผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยต่างก็พากันตกกระจายไปเลยแหละครับเพราะคนที่ต่อต้าน mutant อย่างท่านวุฒิสมาชิกเนี่ยดันมาเป็น mutant ซะเองนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยส่วนโรกที่กำลังหัวเสียเรื่องของโลแกนอยู่มิสทีคที่ปลอมตัวมานางก็ยุแยงให้โรกหนีออกไปจากโรงเรียนซะมิสทีคในร่างบ๊อบบี้บอกว่าทุกคนหวาดกลัวโรกและศาสตราจารย์ก็ไม่สบายใจด้วยที่โรกไปขโมยฤทธิ์จาก mutant คนอื่นมาใช้เออกูผิดตลอดนั่นแหละมันเป็นอุบัติเหตุโรกเธอก็พยายามจะอธิบายไปครับก่อนที่มิสทีคจะสามารถพูดยุให้โรกหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของ mutant ทุกคนทางด้านศาสตราจารย์ที่กำลังคิดอยู่ว่าเอริกต้องการตัวของโลแกนไปทำอะไรกันแน่เขาก็เหมือนจะรู้ว่าสกอตในตอนนี้เขาก็ไม่ชอบขี้หน้าของโลแกนอย่างแรง ก็เรื่องที่โลแกนมักจะไปปากหวานใส่แฟนสาวของตนจีนเกรนั่นแหละทันทีที่ทุกคนรู้ว่าโรกเธอได้หนีออกไปศาสตราจารย์เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้เครื่องซีเนโบร ถามว่าไอ้กลไกซิเนโบรในห้องห้องนี้มันคืออะไรคำตอบก็คือมันจะช่วยขยายอิทธิฤทธิ์ของชาวเซเวียให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้นครับไม่ว่าโรกเธอจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าไกลแค่ไหนศาสตราจารย์เขาจะหาเจอแน่หรือไม่ว่าใครที่เขาต้องการตามหาก็ตามโลแกนเขาก็เลยถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้เครื่องเครื่องนี้ตามหาตัวของแมกนิโตล่ะคือฉันก็พยายามแล้วอะโลแกนนะแต่เหมือนกับว่าแมกนิโตเขาจะมีวิธีกำบังตัวเองจากเครื่องเครื่องนี้ที่เขาช่วยผมสร้างมันขึ้นเพราะอย่าลืมว่าแมกนิโตกับศาสตราจารย์เนี่ยทั้งสองเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนไงในสมัยหนุ่มๆแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ศาสตราจารย์ใช้ซิเนโบรค้นหาจนรู้ว่าโรกในตอนนี้เธอก็อยู่ที่สถานีรถไฟศาสตราจารย์เขาก็เลยส่งไซคลอปกับสตอมไปจัดการพาตัวของโรกกลับคืนมาที่นี่แต่โลแกนที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งของศาสตราจารย์เขาก็เลยแอบมาขโมยมอไซค์ของสกอตขับออกไปก่อนหน้าไม่ยอมบอกใครเลยทันทีที่โลแกนตามมาจนเจอกับโรกอยู่บนรถไฟเขาก็พยายามอธิบายและได้พูดให้โรกเธอสบายใจขึ้นแต่โลแกนเขาก็ยังไม่ทันได้พาตัวของโรกเธอกลับไปที่โรงเรียนเลยนะเพราะเจ้าแมกนิโตที่แท้จริงแล้วต้องการตัวของโรกไม่ใช่โลแกนเขาก็เข้าจัดการเล่นงานโลแกนและโลแกนแม่งสู้แมกนิโตไม่ได้เลยก็คือแพ้ทางแมกนิโตอย่างแรงเลยโลแกนเนี่ยเพราะอะดาเมนเทียมของโลแกนมันก็เป็นโลหะใช่ไหมแมกนิโตสามารถควบคุมและสามารถจัดการกับโลแกนได้อย่างง่ายดายส่วนสตอมกับไซคลอปพวกเขาก็โดนทางลูกสมุนของแมกนิโตจัดการเล่นงานเข้าด้วยเหมือนกันไม่พอมิสทีคที่แทรกซึมอยู่ในโรงเรียนเธอก็ได้จำแลงแปลงกายแอบเข้าไปทำอะไรบางอย่างกับเครื่องซิเนโบรส่วนแมกนิโตที่กำลังจะพาตัวของโรกกลับฐานต้องบอกเลยว่าตำรวจที่แห่มาเป็นขโยงแค่นี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวของแมกนิโตเลยแมกนิโตสามารถจัดการควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแทบจะทุกอย่างแต่ถึงกระนั้นชาวเซเวียเขาก็ไม่ปล่อยให้แมกนิโตฆ่าคนบริสุทธิ์ตรงหน้าอยู่แล้วชาวได้เข้าควบคุมเซเบอร์ทูธกับโทสพูดผ่านร่างทั้งสองบอกให้เอริกหยุดทุกอย่างลงซะแน่นอนคนอย่างแมกนิโตหรือจะยอมคนอย่างชาวเซเวียง่ายๆไม่มีวันสละแมกนิโตท้าทายให้ชาวฆ่าตนหรือไม่ก็ปล่อยตนไปเพราะไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็ตำรวจพวกนี้เนี่ยมันได้ตายห่ากันยกกรมแน่ๆศาสตราจารย์ที่ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยต้องยอมปล่อยเอริกพร้อมกับตัวของโรกไปก่อนครับเพื่อจะรักษาชีวิตของนายตำรวจทุกชีวิตเอาไว้ต้องบอกเลยว่าทีม X-Men พร้อมกับตัวของชาวแพ้ทางของแมกนิโตราบคาบแบบไม่มีชิ้นดีเลยแต่ทุกคนในตอนตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าแมกนิโตต้องการตัวของโรกไปเพื่อประโยชน์อะไรกันแน่แล้วหลังจากนั้นไม่นานสักพักท่านวุฒิสมาชิกเขาก็ได้ซมซานมาหาทีม X-Men ถึงที่ มันมาทำไมล่ะครับได้ยินว่ามาขอให้ช่วยวะซันเคลลี่บอกกับทุกคนว่าแมกนิโตทำอะไรบางอย่างกับผมก็ไม่รู้ร่างกายของผมในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วช่วยผมด้วยนะครับช่วยผมด้วยก่อนที่ชาวเซเวียจะเข้าไปดูภาพในหัวของเคลลี่และได้รับรู้ว่าแมกนิโตได้ใช้เครื่องเปล่งกัมมันตรังสีบวกตัวของเขาเปลี่ยนมนุษย์คนธรรมดาให้กลายไปเป็น mutant แต่ปัญหาก็คือร่างกายของวุฒิสมาชิกมันก็ไม่ยอมรับไงมันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่เป็นอย่างที่แมกนิโตคาดการเอาไว้ แต่ตอนนี้แมกนิโตมันยังไม่รู้นะและแถมไอ้เครื่องเครื่องนี้มันก็เกือบจะฆ่าตัวของแมกนิโตอีกด้วยด้วยความที่ตัวเครื่องต้องดึงพลังจาก mutant ออกมาเพื่อเปลี่ยนแปลงแมกนิโตเขาก็เลยกะจะถ่ายพลังของเขาไปให้กับโรกเพื่อจะใช้ตัวของโรกเนี่ยเดินเครื่องเครื่องนี้ตามแผนต่อไปเพราะพลังกลายพันธุ์ของโรกเธอก็สามารถดูดซับพลังและสามารถกักเก็บพลังของ mutant ด้วยกันได้ชั่วขณะใช่ไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมแมกนิโตถึงต้องการตัวของโรกไม่ใช่โลแกนอย่างที่ทุกคนคาดการเอาไว้ อ้าวถ้าแมกนิโตใช้โรกทำตามแผนการได้สำเร็จแล้วโรกหลังจากนั้นเธอจะเป็นยังไงล่ะครับ ก็ลงไปคุยกับรากบักมี่ไงเพราะแมกนิโตเนี่ยมันก็ไม่แคร์ไม่สนว่าใครจะเป็นจะตายอยู่แล้วเออขอแค่แผนการของกูสำเร็จลุล่วงเป็นพอส่วนทางด้านท่านวุฒิสมาชิกในตอนนี้เซลล์ร่างกายของเขามันก็รับไม่ไหวแล้วนะสรุปบทสุดท้ายท่านวุฒิสมาชิกเขาก็ลงไปคุยกับรากบักมี่อีกคนทุกคนพอรู้เช่นนั้นศาสตราจารย์เขาก็เลยกะจะใช้ซิเนโบรตามหาตัวของโรกอีกครั้งแต่ทันทีที่ศาสตราจารย์ใช้เครื่องซิเนโบรได้แค่แป๊บเดียวศาสตราจารย์เขาก็ถูกสารพิษที่มิสทีกดักทางเอาไว้จู่โจมจนได้ศาสตราจารย์ต้องรีบเข้ารับการรักษาโดยด่วนส่งผลทำให้ทีม X-Men ขาดผู้นำที่แข็งแกร่งอย่างศาสตราจารย์ไป ก็เหลือกันแค่สี่คนใช่ไหม โลแกน สกอต จีน แล้วก็สตอมหลังจากที่จีนนำสารพิษออกไปจากเครื่องซินิโบรได้เธอก็เริ่มใช้เครื่องเครื่องนี้ค้นหาตำแหน่งของโรกในทันทีเลยนะถึงแม้ในตอนตอนนี้จีนจะมีพลังไม่มากพอแต่เธอก็เป็นเพียงคนเดียวที่มีพลังจิตเหมือนกับตัวของศาสตราจารย์จีนสามารถรับรู้ตำแหน่งของโรกแต่ในขณะเดียวกันการใช้เครื่องที่ตัวเองไม่พร้อมมันก็ทำร้ายตัวของจีนด้วยเช่นเดียวกันโดยแผนการของแมกนิโตก็คือแมกนิโตจะใช้โรกดำเนินเครื่องเป่งเพื่อจะทำให้เหล่าท่านๆทั้งหลายในงานเลี้ยงกลายมาเป็นพวกเดียวกันกับตนส่วนตำแหน่งแมกนิโตจะเปิดเครื่องเปล่งที่เทพีเสรีภาพที่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่จัดงานและถ้าเกิดว่าแมกนิโตให้พลังของตนกับโรกมากเพียงพอแล้วล่ะก็ไม่ใช่แค่เหล่าท่านๆเท่านั้นนะครับที่จะต้องตายแต่เป็นผู้คนทั่วทั้งนิวยอร์กเลยที่จะต้องตายเหมือนกับท่านวุฒิสมาชิกเคลลี่ส่วนทางด้านทีม X-Men ที่กำลังจะออกไปหยุดยั้งแผนการของแมกนิโตเจ้าโลแกนกับเจ้าสกอตทั้งสองคนต่างก็ขิงกันไปกันมาไม่เลิกเลยนะอย่างโลแกนที่ไม่เคยใส่เครื่องแบบ X-Men มาก่อนเขาก็บ่นประมาณว่านี่ฉันต้องใส่ไอ้ชุดรัดเป้าอิงติ้งแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ยสกอตมันก็สวนกลับไปว่าแล้วมึงจะใส่สายเดียวอย่างนั้นเหรอแล้วหลังจากนั้นพอทีมงาน X-Men เดินทางมาถึงที่เทพีเสรีภาพทั้งมิสทีคทั้งไอ้โทสจอมลิ้นพิฆาตพวกเขาก็ได้จู่โจมทีมงาน X-Men กันอย่างรวดเร็วเลยแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีม X-Men อยู่แล้วไอ้โทสถูกสตอมใช้พลังไฟฟ้าเผาทิ้งแม่งไปเลยมันให้เหี้ยนส่วนอีนางมารยามิสทีคนางก็โดนโลแกนจับทางเล่นงานเข้าจนได้ ถึงแม้ทีมงาน X-Men จะปราบทั้งโทสทั้งมิสทิกลงได้แต่สำหรับแมกนิโตแล้วมันก็ไม่ง่ายเลยที่จะต่อกรกับ mutant ฤทธานุภาพสูงผู้นี้แมกนิโตได้ควบคุมเหล็กจัดการตรึงทุกคนเอาไว้ไม่พอทั้งโลแกนทั้งตัวของสกอตพวกเขาก็ถูกจัดการดักทางเอาไว้ทั้งหมดเลยด้วยเจ้าโลแกนเนี่ยถูกแมกนิโตสั่งให้ชี้กรงเล็บหันเข้าหาตัวเองส่วนสกอตนี่ก็หนักเลยโดนยึดแว่นตาควบคุมลืมตาไม่ได้เอ้าทำไมลืมตาไม่ได้เอาก็มึงลองลืมดูสิรับรองแฟนมึงได้ลงไปคุยกับรากบักมี่อีกคนแน่ๆสตอมกับจีนทั้งสองพยายามจะบอกกับแมกนิโตว่าไอสิ่งที่แมกนิโตกำลังทำเนี่ยมันคือการสังหารหมู่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงมนุษย์แต่มันก็เท่านั้นแหละครับเพราะแมกนิโตมันก็ฟังซะที่ไหนล่ะแมกนิโตได้ลอยตัวขึ้นไปเพื่อทำการถ่ายโอนพลังของตนไปให้กับโรกส่วนโลแกนที่สลัดตัวเองจนหลุดออกมาได้เขาก็ได้เข้าเปิดศึกต่อสู้กับเจ้าเซเบอร์ทูธในทันทีทันใดทั้งสองผู้มีกรงเล็บได้เข้าต่อสู้ฟาดฟันกันอย่างสูสีมากๆและเป็นโลแกนที่สามารถ tag team กับเพื่อนๆทุกคนจัดการกับเจ้าเซเบอร์ทูธลงไปจนได้หลังจากที่แมกนิโตถ่ายโอนพลังของตนให้กับโรกเธอไปจนเสร็จทีมงาน X-Men ทุกคนก็ได้รวมพลังกันอีกครั้งเพื่อจะส่งโลแกนไปหยุดยั้งแผนการเอาไว้ผนวกกับที่ตอนนี้แมกนิโตเขาก็กำลังอ่อนแรงด้วยไงเอออ่อนพลังด้วยแมกนิโตเขาก็เลยไม่สามารถต้านทานพลังความสามัคคีส่งผลทำให้ทีมงาน X-Men ในที่สุดพวกเขาก็สามารถหยุดยั้งแผนการของเจ้าแมกนิโตเอาไว้จนได้ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่โลแกนพร้อมทีมจบทุกอย่างและสามารถช่วยผู้เป็นดั่งน้องสาวโรสแมรี่เอาไว้โลแกนที่ถ่ายพลังของตนให้กับโรกจนตัวเองบาดเจ็บแน่นอนเขาก็สามารถฮิวตัวเองให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้อยู่แล้วโลแกนได้บอกรักจีนเป็นนัยๆแต่ไม่ได้ใช้คำว่าฉันรักเธอซึ่งจีนเธอก็รับรู้จีนที่กำลังจะบอกปฏิเสธเนื่องจากว่าเธอเองก็มีสกอตแล้วแต่โลแกนเขาก็พูดตัดบทจีนเกรย์เธอไปซะก่อนอารมณ์แบบอยากให้รู้นะว่ารักแต่เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาอืมน่าจะดีกว่าส่วนศาสตราจารย์ในตอนนี้เขาก็ปลอดภัยดีแล้วนะเออก็พ้นขีดอันตรายเรียบร้อยมิสทิกที่ยังไม่ตายแต่ก็บาดเจ็บสาหัสนางก็ได้ปลอมตัวมาเป็นวุฒิสมาชิกเพื่อบอกกับสื่อว่าตนจะขอยกเลิกเรื่องการขึ้นทะเบียน mutant ถึงแม้เสียงส่วนใหญ่จากทางมนุษย์จะยังคงเหมือนเดิมก็ตามโลแกนได้ออกเดินทางเพื่อตามหาตัวของตนหลังจากที่เขาได้ข้อมูลจากศาสตราจารย์มาแมกนิโตที่ถูกจับยัดอยู่ในคุกพลาสติกตอนนี้เขาก็สิ้นฤทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแต่ถึงกระนั้นเจ้าแมกนิโตเขาก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าตนจะหาทางเปิดศึกกับพวกมนุษย์และจะไม่มีวันหยุดยั้งหรือเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นส่วนตัวของชาวเองเขาก็จะคอยต่อต้านแมกนิโตและจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกัน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง X-Men ภาคที่หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังภาคสองหรือภาคต่อไปก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจกับน้องเศกทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆก่อนจะจากกันถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องเศกส่วนคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ